อุวาปมังโหตุโคนายังอริยสัจจังภิกขเววังนิมุตตังยาปมังโหตุปาตวาจมหาราชาสตานังกาฉามิตุมเมติอริยสัจจังภิกขเววังนิมุตตังภูมิชัยยะภูมิเจ้าที่เจ้าทางภูมิผีบ้านผีเรือนภูมิเพพาอารักษ์โสวหังยังมหาราชาสตานังกาฉามิตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววังนิมุตตังยาปมังโหตุปาตวาจมหาราชาสตานังโหตุพันเตเดจวาโสโหตุมหาราชาบุมเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววังสาธุโนพันเตเดชวาโสโหตุโหนามะพันเตสาธุว่าตามนะอุวะนังยังพันเตข้าพเจ้าทั้งหลายปรารถนาบูชาพระภูมิชัยมงคล เป็นเจ้าที่เจ้าทางเป็นผีบ้านผีเรือนเป็นเทพาอารักษ์โสวนังน้อมถวายเครื่องเส้นสังเวยต่อพระภูมิชัยมงคล อุวาปมังโหตุยังมหาราชาขอความเจริญรุ่งเรืองมีคนนิยมชมชอบข้าพเจ้าตลอดกาลนานอุวะปมังโสวหังยังพันเตนะโมพุทธายะนำส่งถวายเครื่องเส้นเหล่านี้ต่อพระภูมิทั้งข้าทาสบริวาร อุวาปมังโสวหังยังพันเตสาธุ ปักตรงนี้ดอกแล้วเหลือปักกระถาง อย่างดอกแล้ว เชิญเลยครับเชิญปักตรงนี้ดอกแล้วปักกระถางธูปหมดเลยนะครับพวงมาลัยขึ้นบนเลย ยังพันเตเดชบารมีมหาราชาปุมเพวาโสกตาอุรานังตุเมติอริยา ที่เหลือขึ้นกระถางธูปเลยนะครับขึ้น ยังพันเตเดชบารมีมหาราชาสตานังกาชามิตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววหังภุมมาชัยยาสตานังกาชามิตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววังนิโมตังยาปมังโหตุที่เหลือขึ้นกระถางธูปเลยนะครับกระถางธูปเลยยังพันเตเดชวาโสโหตุมหาราชาบุมเพวาโสกตาอุรานังยังมหาราชาบุมเพวาโสเจอแล้วเหลือปักนี้ แล้วก็เหลือขึ้นกระถางธูปเลยนะยังพันเตเดชบารมีมหาราชาสถานังกาชามิตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววังนิมุตตังยาปมังโหตุปาตวาจมหาบวงสรวงพระภูมิชัยยะมงคลเทวนายังจักขาตุมหังเตโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววังนิมุตตังยาปมังโหตุปาตวาจมหาราชาสถานังกาชามิตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววังนิมุตตังยาปมังโหตุปาตวาจมหาบวงสรวงภูมิชัยยะเทวานังยังจักขาตุมหัง เตโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววังนิมุตตังยาปมังโหตุปัตตวาจมหาราชาสตานังโหตุโกนายังอริยสัจจังภิกขเววนังภาวนานังภาวนาโสภุมเววโตมหาราชาสัตตานังกาฉามิตุมเหติอริยสัจจังบวงสรวงพระภูมิชัยมงคลเทวานังปัตตวาเดชวาโสโหตุมหาราชาสตานังกาฉามิตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววังนิมุตตังยาปมังโหตุปาตวาจมหาราชาตตานังกาฉามิตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววังนิมุตตังยาปมังโหตุปาตวาจมหาราชาบุมเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววัง นิมุตตังยาปมังโหตุปาตวาจมหาราชาสถานังโหตุโกนายังอริยสัจจังภิกขเววังนิมุตตังยาปมังโหตุปาตวาจมหาราชาบุมเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววังนิมุตตังยาปมังโหตุโหนามะอันเตเดชวาโสโหตุมหาราชาบุมเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววังนิมุตตังยาปมังโหตุปาตวาจมหาราชาสถานังกาฉามิตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววังนิมุตตังยาปมังโหตุโหนามะพันเตสาธุ
ยังไม่ครบ อยากถามว่า
เลยนะ